เดี๋ยวจะ ไปตีปืนกันดีกว่าแชท ปืนแบบไม่บวกอ่ะปืนแบบ แหลงหนึ่งอ่ะมันยิงไกลเท่าไหนวะ มันมันยิงไกลเท่า training เปล่าวะ ใน training อ่ะ อันนั้นนะขอบขอบคุณ sub ก่อนดีกว่า ขอบคุณนะครับเจ้าเตยโคขอบคุณนะครับดี sub เดือนที่ห้านะครับเจ้าเตยขอบคุณนะขอบคุณนะฮะเซิร์ฟเพิ่งจะซ่อมรถไม่กี่แล้วทำไมรถเซิร์ฟพังอีกแล้วอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ เซิร์ฟซ่อมลงในในเลเบลด้วยอ่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าเฟสบาร์นะครับเราเดือนที่สามนะครับขอบคุณเจ้าคาร์ดนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เราเดือนที่ห้าอุ้ย
สำหรับค่าขนมไอคิ
ห้าเดือนกันหมดเลยเหรอ ขอบคุณเจ้าบิ๊กนะครับดีดาวเดือนที่ห้านะครับขอบคุณเจ้าเซนะครับดีดาวเดือนที่ห้านะครับขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าเจนนี่นะครับ ดีดาวเดือนที่สามนะครับขอบคุณนะครับเจ้า ปาพิวเหรอเซิร์ฟขอบคุณนะฮะ ดีดาวเดือนที่ห้าแล้วทำไมรถมันพังอีกแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ โอ้จะตุยแล้วจะตุยแล้วจะตุยแล้วแม็กเข้าละก่อนโอ้จะตุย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  ทันไหมวะเฮ้ย ขอซ่อมรถก่อนละกัน รักรถมากกว่าตัวเองอ๊บ อะไรวะแล้วรถมัน รถมันพังได้ไงอ่ะ แปลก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 จัดอันนี้แปลกจัดแปลกโคตร เกิดอะไรขึ้นกับรถกูเนี่ย ไอ้เหี้ยเฝ้าระวังแล้วไอ้สัตว์ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยออกมาเทสรอก่อนขอชนสักบ้าง เฮ้ย ขออีกบ้างหนึ่ง บ้างโอเค เดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมแชทเหมือนเดิมเหมือนเดิมข้างหน้ายังเหมือนเดิมอยู่ ไหนดูข้างหลังดิ บ้างอุ้ย อุ้ย สตาร์ทแค่ตรงนี้เองลูกโว้ย ไม่พังง่ายจังอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันพังแบบ แวบเดียวเองอะ อย่างวะ วู้ มันเป็นทุกคันหรือเปล่าวะ เอ้า เอาหนึ่งเอาหนึ่งหนึ่งคิดไปเองหรือเปล่าเดี๋ยวลองอีกรอบก่อน โอ้โหตอนแรกมีตังค์ในตัวแปดพันแป๊บเดียวเผื่อแป๊บเดียวตังค์ในตัวหมดแล้วอะแปดพันอะ อย่างวะนี้ ไปเปลี่ยนทรงผมละ ไว้ผมสั้น ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบอาจจะคิดไปเองเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทตรงนี้แล้วก็ชนเลย หนึ่งสองสาม เบ้ง เฮ้ยคิดไปเองคิดไปเอง เบ้งโอเค เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมเมื่อกี้เราชนแรงๆข้างหน้ามาหรือเปล่าแล้วไปชนข้างหลังเดี๋ยวเราลองข้างหน้าอีกทีหนึ่ง เบ้ง เฮ้ย ทำไมวะ สองเบ้งเองนะเว้ย อะไรวะเนี่ย เลิก ไอ้เหี้ย เลิก เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับรถเราวะเนี่ย เฮ้ยแต่มันขับโคตรมันเลยว่ะแชท เฮ้ยจริงๆนะจริงนะจริงนะมันแบบ มันขับโคตรมันเลยอ่ะ อุ้ย อาแปดเราขับมันขนาดนี้เลยเนี่ย อุ้ย ไอ้เซิร์กว่ารถไม่เหมือนเดิมว่ะ จริงๆนะ เฮ้ยไอ้เซิร์กว่ารถแม่งแบบ ไม่เหมือนเดิมว่ะ ใครใส่กางเกงลายทหารเลยวะน่ะไอ้เหี้ยไปจับใบดำใบแดงว้าว อุ้ยรถแม่งขับโคตรมันเลย อุ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปเหินเหินเหินไอ้เหินอันนั้นดิเหินเหิน เหินอาเฉินอะ ที่ลุงพาไปอะ ลองดิลองดิ นี่ตรงไหนวะลืม อุ้ยแต่หลุมมันขับโคตรมันอะ อ๋อจำได้ละ อุ้ย อุ้ยลมมันโคตรโคตรมันอะจริงๆนะ หรือว่าเราพักผ่อนมาเพียงพอวะ เอาอีกแล้ว รถแม่งตะไคร่แดกอีกละ อู้ตกน้ำแน่เลยว่ะกู อุ้ยตกน้ำแน่เลยว่ะไอ้เหี้ย โอ้ย โอเค สูตรไม่เหมือนกันอันนี้ สูตร เจ เค อันนั้นคือสูตรดูไว้ไง อาจจะไม่เหมือนกัน ต่อไปนี้เรียกว่า เหิน เจ เค โอเคเพราะว่าดูไว้ข้ามไปตรงนู้นแต่ เจ เค ข้ามมาแบบว่า ข้ามขวาไงเท่ เฮ้ยไอหมาเฮี้ยมึงมาเดินเฮี้ยอะไรกลางถนนเนี่ย อ่ะ อ่ะ มันไม่ตายด้วย อุ้ยรถแม่งขับมันที่ฝ่ายเลยอุ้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 ย พี่ ทำไมรถมันเป็นแบบนี้วะ เข้าใจวะ กูรถแม่งพยศจะจัดอะ รถแม่งแบบพยศแบบจะจัดอะ มาใหม่วะ เอ้า ไต่ขวาได้วะ อ๋อไต่ขวาได้ด้วยทางเหี้ยนี่ เอาซ่อมหมดละ โอ้ มันห่างวงการไปนานหรือเปล่ามันแบบ อยากอุ้มเหรอหรืออะไร ไม่รู้มันแบบพยศจังวะ ขอบคุณนะครับ สำหรับค่าขนมไอเคียว วู้ มันหยดเลยว่ะคันเนี้ย ไม่มันจริงนะเนี่ยไม่โกหกนะ โหแล้วของแบบว่าเตรียมความพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ โอ้ยขอบคุณนะครับเจ้านำค้างนะครับที่ทำเดือนนี้โอ้ยเดือนที่ห้ากันส่วนใหญ่เดือนที่ห้ากันหมดแล้วอ่ะจะเปลี่ยนยศแล้วนี่ว่า เฮ้ยมันเก้าเดือนนี่ว่ายศใหม่อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปหายศหกเดือนมาใส่ให้ดีกว่า ดีป่ะดีป่ะดีป่ะไปหายศหกเดือนมาให้ใส่ดีกว่า
ขอโทษครับ
แต่ไม่เข้าใจตรงตะไคร่น้ำมันกินเนี่ย เอ๊ะล้างรถข้างหน้า รุ่นใหญ่จัดเปิดเมมเบอร์ ยกล้อไปเลย ว้าว โคตรมันเลยว่ะ ไม่อยากลงรถเลย ไม่น่าเกิดมาเป็นคนเลยเฮียมึงเนี่ยสงสารจริงๆเลยชาติเกิดเนี่ย
เออสวัสดีเพื่อน
รถทั้งคันทั้งเบลเลอร์บลล่าวิ่งตัดหน้ารถ มึงเคยถามตัวเองบ้างวะว่าเกิดมาทำเฮียอะไรอะเกิดมาทำไมอะฮะ เดี๋ยวคุณแผ่นดิน โง่จริง เฮียปล่อยแม่งไว้ก็ได้แม่สัตว์ อะไรวะเพื่อน
เนี่ยมา
เลิฟ
เปลี่ยนหน้ากากไก่หย่อยนะ
ไม่เหรอดีเลยครบยังอ่ะได้ข่าวว่าได้กลับบ้านแล้วนี่ป่ะ
ใช่ ครบแล้ว ใช่ครับ
เป็นไง กูเสนอชื่อมือนะเว้ยเพื่อน
เอ้ย จริงไหมเนี่ยเซิร์ฟ
อ้าวโกหกมือไหมอ่ะ ขอบคุณนะครับ
น้ำตาจะไหลว่ะ
สำหรับค่าขนมไอ้ ไม่ไหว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 กระเป๋าหกห้าหนึ่งเพื่อน เปลี่ยนจากน้ำตาขอเป็นของได้ไหมวะ
ของเอาอะไรอ่ะ
เออ ว่าอะไรที่มันกินใจเก็บไว้ดีกว่าว่ะเพื่อน
เอาอะไรอ่ะ
เอาเอาอะไรก็ได้ที่มันแบบว่า เป็นของอะ ทรัพย์สมบัติอะไรก็ได้อะพอจะมีปะวะ
อืม เป็นของเหรอ
ว่าแม่ง เพื่อนตายแม่งอยู่ยากแล้วว่ะศตวรรษเนี้ย ว่าต้องเพื่อนกินว่ะถึงจะดีกว่าว่ะเฮียปากท้องอะ
เหล็ก ถ้าของของ
แหวเหล็กเหล็กมีปะวะ
เหล็กเหล็กหมดมีแต่เงินแดงว่ะ
เออเอองั้นไว้ก่อนก็ได้เฮีย มีมีเหลือใช้ก็ค่อยให้กูกิน
เอาละเงินแดง
ไม่เอา
เงินแดงอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้เราจะไปพูดของเหลือไม่ได้เพื่อนเว้ยเพื่อนมันต้องกินด้วยกันเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ้เซิร์ฟ
โอ้ยเฮียกูง่วงโอ ยเฮียกูกูยอมกูยอมตายกว่าสัตว์เสียทรงอ่ะ อ้า ไม่ต้องงงไม่ต้องงงไอ้แบบไม่ต้องงงไม่ต้องงงกูเก็บทรง
ตัวอีกอ่ะคนนี้เหรอ
ให้น้ำเกลือด้วยครับให้น้ำเกลือด้วยครับ
เออ
โอ้นี่น้ำเกลือ
มึงนี่มันไม่น่าเกิดมาเป็นคนเลยนะไอ้เหี้ยนี่
เออ ไอโดไอโดไอโด
โอ้แสบหัว
มึงไม่น่าเกิดมาเป็นคนเลยนะ
กูหัวกระแทกร้านไม่ต้องให้น้ำเกลือไม่ต้องให้น้ำเกลือชุบเลย ไม่ต้องให้น้ำเกลือหมอ
ไม่ อ่ะสรุปสรุปสรุป
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมผมแค่ลองกัดลิ้นตัวเองตายเฉย
อ่ะอ่ะโอเคโอเคไม่ไม่ต้องให้น้ำเกลือนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะพี่ก็หอมชุบเลยพี่ พี่พี่เขาหอมฮัลโหล
พี่ข้าวหอมคะ
ค่ะ
ใส่แล้วยังครับใส่หรือยังใส่บินหรือยังครับ
ชุบเลยพี่ชุบเลยชุบเลย
อ๋อเมื่อกี้ให้ใส่บินใช่ไหมคะ
ใส่แล้วใช่ไหม
ยังครับยังยังยังคนนึง
ยังค่ะยังค่ะยัง
มาครับมาครับขอผู้หญิงมาใส่คนนี้ฮะ คุยกับผู้ชายไม่ได้ฮะ
โอ้โห
หัวหอมเรียกอะไรคะหัวหอมเรียกอะไรคะ
เก้าหนึ่งหกค่ะ
ครับ โอเคครับพาไปแล้วครับคนสวย
ขอบคุณค่ะ
เอออย่าทำเสียงอ่อนเลยครับ ผมยิ่งไม่มีใครอยู่นะรู้หรือเปล่า
พี่หอมใส่บิน
เออดีจริงๆมึงเป็นที่อะไรตายอ่ะ
ผมหย่อยอะคะ
อ่าใส่บินอ๋ออ๋อกูจะตายแล้วกูจะตายกูจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มันควายจริงๆมันควาย คุณหมอว่ามันเป็นควายหรือมันเป็นคนครับคุณหมอ โง่จริงๆไอ้แหวนไอ้แหวนมึงเอาเอามึงเอาควายนั่งรถทำไมวะ กูถามเมื่อ
ติดรถมามันติดรถมาด้วย
ไอ้
เออมึง
มันขอติดรถมาด้วย
เหี้ยมึงชนกูตายสองรอบกูไม่ตายเองแบบมึงหรอไอ้เหี้ยนี่
มึงเดินตัดหน้ารถกูรถกูจะออกแล้วมึงจะลงไปทำไม
เรียบร้อยค่ะ
เออ เออไอ้แหวนไอ้แหวนไอ้แหวนหย่อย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  มึงมึงไปบ้านนี้มึงช่วยไปช่วยกูตีปืนนี้
เพื่อน
ขนของขนของไปบ้านไปบ้านกันเจอบ้าน <laughs>
อ่าเดี๋ยว อ่าบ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 า
โอ้ย ตอนนี้จันทร์อังคารมีกี่คนนะแชท รายชื่อล่าสุดอะมีกี่คนอะผมลืมอะ สามสิบเอ็ดเหรอโอ้ยเยอะจังอะโอ้โหแป๊บเผลอแป๊บเดียวสามสิบคนแล้ววะ สิบคนยังไม่มีใครเล่นกับเราเลย ตอนนี้สามสิบเอ็ดคนแล้วใครจะเล่นกับเราวะเนี่ย นั่งเป่ายิงฉุบเล่นในบ้านแน่เลยบอกกูดูจากทรงแล้วทำทรงอีกแล้วทำทรงแล้วเฮ้ยขอขอขอเหินเหินไปชนหัวลุงได้ปะ
ขอบคุณนะครับ สำหรับค่าขนมไอ้เคีย
เหินได้ปะเอานะผมเร่งมุมก่อน ผมจะเป็นในหลานเวนโนหนึ่ง ผมจะ ขอชนหัวลุงทีวะ เฮ้ย รอดไปนะ ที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  หามุมนี้ น่าถึงอยู่นะ มาถึงอยู่ ขอทีวะเน่งเน่งอ่ะเน่งเน่งอ่ะมาหนึ่งซ่อมรถก่อน เน่ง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  ยืนทำทรงเหรอยืนทำทรงเหรอ เดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวไม่ดีแก ทำทรงเหรอ ไปเลยพิกาจู ทำทรงเหรอตาแม็กทำทรงอุ้ย ดีนะกระชาช่วยไว้น่ะ ไม่นั้นไม่ได้แก่ตายแน่โดน อา แปด กูเนี่ยชนตายก่อน หนึ่ง อ่ารีลอดละ
ไอคนไอคนที่มันมีให้กูหกอัน
อันเดียวเฮ้ย
ไออีเซิร์ก
อ่ะมัน
เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว วัยรุ่นวัยวัยรุ่นวงกระซิบ ไอ้หนู นี่นี่นี่ เย้นี่ ไอ้บอยพี่
เออเซิร์ฟสวัสดี
นี่
อะไรเพื่อน
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊มึงรั่วเหี้ยอะไรไอ้เจ๊มึงรั่วเหี้ยอะไรไอ้ไอ้เจ๊มึงรั่วเหี้ยอะไรมึงไปจะจุดไฟแช็กในในเมืองอ่ะมึงเป็นรั่วเหี้ยอะไรอะ
อะไร นั่นเด้ นั่นเด้เซิร์ฟ นั่นเด้
แฉะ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 เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
เอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เดี๋ยวนี้มันพัฒนาแล้วนะเว้ยเซิร์ฟ แต่ก่อนนี่แก๊ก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 อะหัวแม็กนิโตอะปืนยิงแก๊สแม่อะเพื่อนเจ็ด
เออ